สวัสดีค่ะทุกคนก็กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ วันนี้เราจะมาเพิ่มผู้ติดตามให้กับ TikTok ของเรานั่นเองนะคะ วิธีนี้นะคะปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยค่ะ ไม่ใช้รหัสผ่านนะคะ ไม่ต้องห่วง account จะถูกแบนนะคะ เพราะส่วนตัวก็ทดลองใช้มาสักพักหนึ่งแล้วนะคะ วิธีนี้ถูกต้องตามหลักของแพลตฟอร์มแน่นอนค่ะมั่นใจได้เลยนะคะ ก็จะมาทำกันก็อย่าลืมตั้ง account เป็นสาธารณะด้วยนะคะ ไม่งั้นยอดไม่ขึ้นนะคะ เพื่อเปิดการมองเห็นให้เรานั่นเอง สร้างความน่าเชื่อถือให้เราได้ด้วยนะคะจะมีวิธีแบบไหนนะคะ ไปดูกันเลยนะคะ เคล็ดลับของเราวันนี้ก็คือเว็บที่มีชื่อว่า เค เอ็ม Social นั่นเองนะคะ เป็นผู้ให้บริการทางโซเชียลที่ดีที่สุดเลย แล้วก็คุณภาพดีราคาถูกนะคะ ได้รับความไว้วางใจจากลูกค้ามากมายเลยนะคะ ใครเข้ามาแล้วก็กดสมัครใช้งานที่แท็บสีเขียวได้เลยค่ะ นี่จะเป็นหน้าตาของการสมัครใช้งานนั่นเองนะคะ สามารถกรอกตามนี้ได้เลยนะคะ แล้วก็อย่าลืมติ๊กคำว่าฉันไม่ใช่โปรแกรมอัตโนมัติด้วยนะคะ แล้วก็สมัครใช้งานได้เลยค่ะ ส่วนใครนะคะที่มี Gmail อยู่แล้วก็สามารถล็อกอินได้เลยนะคะ เนื่องจากเราได้ทำการทดลองใช้เว็บไซต์แล้วนะคะ เราก็จะเข้าสู่ระบบมาแนะนำเว็บไซต์กันเลยนะ นี่จะเป็นหน้าตาของเว็บ เค เอ็ม Social นะคะ ที่เราจะมาใช้บริการวันนี้เลยนะคะ ใครที่สนใจก็คลิกลิงก์ใต้โพสต์ได้นะคะ หรือจะสแกน คิว อาร์ Code ก็ได้นะคะ เดี๋ยวแปะไว้ให้เลยนะ เมนูแรกเลยนะคะ ที่จะแนะนำนะคะ ก็คือเมนูเติมเงินนั่นเองนะคะสำหรับใครที่ลงทะเบียนมาใหม่นะคะ อยากใช้บริการไหนก็สามารถทำตามได้เลยนะคะ ช่องทางการเติมเงินก็จะมีให้ สี่ ช่องทางเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นสแกน คิว อาร์ Code True Money Wallet หรือว่าคริปโตนะคะ แล้วก็จะมีอังเปา Wallet มาให้ด้วยนะคะ ทุกช่องทางจะมีคำแนะนำรายละเอียดอยู่ด้านล่างเลยค่ะ สามารถทำตามได้เลยนะคะ ไม่กี่ขั้นตอนเองค่ะ ส่วนใครนะคะที่สแกน คิว อาร์ Code ห้าร้อย บาทขึ้นไปก็ได้โบนัสจากเว็บไซต์ ห้าเปอร์เซ็นต์ ด้วยนะคะ ก็ถือว่าคุ้มมากๆเลยนะคะ ได้โบนัสตั้ง ห้าเปอร์เซ็นต์ เลยค่ะ แถมยังเข้ามาดูซีรีส์จีนได้อีกนะคะ เมื่อใช้บริการ ห้าร้อย บาทขึ้นไปนะคะ ก็สามารถเข้ามาดูได้เลยนะคะ มีทุกเรื่องเลยนะคะ ก็อันนี้ก็เป็นบริการดีๆนะคะ ที่เว็บไซต์มีให้นั่นเองนะคะ เราจะกลับไปในหัวข้อของเรากันเลยดีกว่านะคะ วันนี้เราจะเพิ่มผู้ติดตามให้กับ TikTok ของเรานั่นเอง เราจะกดไปที่เมนูคำสั่งซื้อใหม่นั่นเองนะคะ อันนี้จะเป็นหน้าตาของเมนูคำสั่งซื้อใหม่นะคะ มีให้เลือกหลากหลายแพลตฟอร์มเลยนะคะ วันนี้เราจะใช้ของ TikTok นะคะ หมวดหมู่นะคะ เราก็เลือกเพิ่มผู้ติดตามได้เลยค่ะ บริการก็จะมีบริการให้เลือกหลากหลายบริการเลยนะคะ มีเรทราคาเท่าไหร่นะคะ แจ้งเราเลยนะ มีความเร็วเท่าไหร่ก็แจ้งเราเลยนะคะ มีประกันไม่มีประกันนะคะ ในบริการก็แจ้งเราเลยนะคะ เราสามารถเลือกได้เลยนะคะ เอาตามความต้องการของเราได้เลยนะ วันนี้เราจะใช้อันแรกนะคะ ลิงก์นะคะ แล้วก็กลับไปที่หน้า TikTok ของเรา แล้วก็คัดลอกลิงก์โปรไฟล์ของเรามาได้เลยค่ะ นำลิงก์มาวางนะคะ แล้วก็สามารถใส่จำนวนที่ต้องการได้เลยนะคะ วันนี้เราจะมาทำให้ดูนะคะ ก็ ห้าร้อย ผู้ติดตามไปเลยนะ ก็จะมีเวลาค่าเฉลี่ยนะคะ ที่เว็บไซต์ทำการนะคะ แล้วก็ค่าใช้จ่ายนะคะ ก็ประมาณ ห้าสิบสอง บาทนะคะ ต่อ ห้าร้อย ผู้ติดตามก็ถือว่าคุ้มมากๆเลยนะคะ แล้วก็กดสั่งซื้อได้เลยนะ พอสั่งซื้อเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็จะขึ้นแท็บสีเขียวแบบนี้เลยนะคะ แสดงว่าเราสั่งซื้อเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ใครที่อยากดูประวัติการสั่งซื้อก็สามารถกดที่แท็บที่สองได้เลยนะ หน้านี้นะคะจะเป็นประวัติการสั่งซื้อนั่นเองนะคะ จะมีเลขออเดอร์ใหม่ของเรานะคะ สามารถเอาไปแจ้งแอดมินได้นะคะ เวลาติดปัญหาอะไรนะคะ หรือว่ายอดขึ้นช้านะ แล้วก็จะมีลิงก์ของเรานะคะ สามารถกดเข้าไปดูได้เลยว่าใช่โพสต์ของเราหรือเปล่านะคะ แล้วก็จะมีรายละเอียดต่างๆนะคะ และก็สถานะรอดำเนินการนั่นเองนะ ใครที่มีปัญหาอะไรนะคะ ก็ติดต่อที่ช่องทางการติดต่อแอดมินได้เลยนะคะ เมนูที่สี่เลยนะคะ ช่องทางการติดต่อแอดมินก็จะมีให้สองช่องทางเลยนะคะ ไม่ว่าจะแอดไลน์มุมบนนี้กับมุมขวานี้นะคะ หรือจะใส่เลขออเดอร์แจ้งปัญหาแจ้งหมวดหมู่นะคะ ใส่ข้อความใส่รูปภาพ ก็แจ้งแอดมินได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยนะคะ ถือว่าสะดวกมากๆเลยนะคะ กับบริการช่วยเหลือนะคะ ใครนะคะที่เข้ามาแล้วกำลังตัดสินใจอยู่นะคะ ก็มาดูบริการทั้งหมดได้นะคะ ในหน้านี้ก็จะมีให้เราหมดเลยนะคะ มีคำแนะนำคำอธิบายคำสั่งซื้อขั้นต่ำขั้นสูงนะคะ บริการไหนพิเศษรวดเร็วที่สุดในตอนนี้นะคะ ในหน้านี้ก็มีแจ้งเราทุกบริการเลยนะคะ ทุกแพลตฟอร์มเลยนะ เราสามารถเอามาตัดสินใจได้เลยนะคะ ว่าเราต้องการใช้บริการไหนราคาเท่าไหร่นะคะ ก็ในหน้านี้มีให้เราอย่างละเอียดเลยนะคะ ก็แนะนำมาศึกษากันได้เลยนะ ใครนะคะที่เข้ามาใช้บริการแล้วนะคะ ถูกใจกับบริการถูกใจกับราคานะคะ อยากแชร์ต่ออยากแบ่งปันนะคะ หรืออยากหารายได้นะคะ ก็เข้ามาที่เมนูแนะนำเพื่อนได้นะคะ ในช่องทางนี้นะคะ ก็สามารถนำลิงก์นะคะ ไปแชร์ต่อนะคะ แล้วก็ถ้าเพื่อนเข้ามาใช้งานนะคะ เข้ามาเติมเงินก็ได้ค่าคอมมิชชั่น ห้าเปอร์เซ็นต์ เลยนะคะ จากเว็บไซต์นะคะ เป็นการสร้างรายได้ง่ายนั่นเองนะ เว็บไซต์ก็ดีมากๆเลยนะคะ มียอดแถมมีโบนัสให้นะคะ แถมสร้างรายได้ให้เราด้วยด้วยนะ แถมยังมีบริการซีรีส์จีนมาให้เราด้วยนะคะ ก็ถือว่าคุ้มมากๆเลยนะคะเราจะกลับไปที่หน้า TikTok ของเรากันเลยดีกว่านะคะ ไปดูโปรไฟล์ของเรากันเลยนะ ตอนนี้นะคะยอดผู้ติดตามของเราอยู่ที่ศูนย์คนนะคะ เราก็จะมารีหนึ่งทีนะคะ ตอนนี้นะคะยอดผู้ติดตามของเราก็เริ่มขึ้นมาเรื่อยๆแล้วนะคะ ก็ถือว่ารวดเร็วมากๆเลยนะคะ กับการใช้บริการของเว็บไซต์นะคะ ก็รออีกสักพักหนึ่งยอดก็คงขึ้นครบนะคะ ตามที่บอกแจ้งเลยนะคะ ว่ากำลังดำเนินการอยู่นั่นเองนะคะ อันนี้ก็จะเป็นหน้าตาของเว็บไซต์นะคะ ที่เรามาแนะนำกันวันนี้นั่นเองนะคะ ก็ถือว่าสะดวกมากเลยนะคะ จากศูนย์ผู้ติดตามนะคะ ตอนนี้ก็เป็น สี่ร้อยเจ็ดสิบแปด ผู้ติดตามแล้วนั่นเองนะ อันนี้ก็คือหน้าตาของบริการที่เอามาแนะนำกันวันนี้เลยนะคะ รับรองว่าสะดวกรวดเร็วทันใจใช้ได้แบบไม่ยุ่งยากแน่นอนค่ะ สามารถติดต่อแอดมินได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยนะคะ ถ้ามีข้อสงสัยอะไรนะคะ เข้ามาลงทะเบียนเข้ามาศึกษาบริการกันก่อนได้นะคะ วันนี้ถ้าผิดพลาดประการใดก็ขออภัยณที่นี้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ